สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวครับเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับก่อนหน้านี้ครับทางทีมงานผู้สร้างเนี่ยได้มีการประกาศแล้วครับว่าฉู่เฉียวภาค2เนี่ยยังไงเนี่ยมาแน่นอนส่วนนักแสดงทั้ง2คนครับไม่ว่าจะเป็นโต้เซียหรือว่าหลินเกิงซินเนี่ยก็พร้อมเล่นเรื่องนี้ครับเพียงแต่ว่าทั้งคู่ครับต้องการให้เจ้าลี่อิงเนี่ยเล่นเรื่องนี้ด้วยและแต่ว่าเจ้าลี่อิงเนี่ยก็ยังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะเล่นหรือเปล่าเพราะว่าตัวของเจ้าลี่อิงครับก็ยังอยู่ในช่วงของการพักฟื้นจากการได้รับบาดเจ็บในการถ่ายซีรีส์นั่นเองครับแล้วมาถึงตอนนี้ครับก็เป็นที่แน่นอนแล้วว่าตัวเจ้าลี่อิงเนี่ยไม่เล่นเรื่องนี้ต่อแล้วครับส่วนเหตุผลที่เธอไม่เล่นครับเนื่องเพราะว่าตัวเธอเนี่ยมีคิวงานที่แน่นมากนั่นเองแล้วก็ไม่มีคิวที่จะมาถ่ายให้กับเรื่องฉู่เฉียวและในเมื่อเจ้าลี่อิงครับไม่เล่นต่อเนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็ได้มีการเรียกว่าคัดนักแสดงคนใหม่เนี่ยเพื่อมาแทนเรียบร้อยแล้วซึ่งแคนดิเดต2คนครับก็คือหยวนปิงเหยียนหรือว่าแม่นางโม่ซานซานจากสยบฟ้าพิชิตปฐพีครับส่วนคนที่2ครับก็คือเจ้าลู่ซือครับจากเรื่องข้านี่แหละองค์หญิง3หรือว่าองค์หญิง3ที่เรารู้จักกันนั่นเองและสำหรับตัวละครฉู่เฉียวครับบุคลิกของฉู่เฉียวเนี่ยถ้าตามนิยายครับก็จะบรรยายไว้ว่าฉู่เฉียวเนี่ยเป็นนักการทหารเนี่ยที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่สุขุมรอบคอบแล้วก็เก่งมากครับและถ้าพูดถึงเรื่องความเฮฮาครับฉู่เฉียวเนี่ยแทบไม่มีในเรื่องแน่นอนครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาวิเคราะห์ถึงนักแสดงทั้งสองคนที่จะมารับบทฉู่เฉียวคนต่อไปครับคนแรกครับก็คือหยวนปิงเหยียนนักแสดงสาวที่มีอายุ 28 ปีแล้วครับส่วนผลงานเด่นของเธอครับก็คือโม่ซานซานจากสยบฟ้าพิชิตปฐพีนั่นเองครับและนอกจากนี้ครับตัวเธอเองเนี่ยก็ยังรับบทเป็นนางเอกในอีกหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องหอสดับหิมะหรือว่าเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักครับที่ทำให้หยวนปิงเหยียนเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกเลยก็ว่าได้ครับและซีรีส์ครับที่หยวนปิงเหยียนเนี่ยเล่นเป็นบทนำหลายๆเรื่องครับลักษณะของบทครับก็ค่อนข้างที่จะเรียกว่าคล้ายๆกันครับอย่างบทโม่ซานซานครับก็จะเป็นตัวละครที่เคร่งขรึมแล้วก็พูดน้อยครับจนมาถึงเรื่องปลดผนึกหัวใจหวนรักครับก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ครับตัวเธอเนี่ยก็เล่นเป็นคนหลายบุคลิกจริงๆครับไม่ว่าจะยิ้มแย้มครับหรือว่าเป็นเทพสงครามที่เคร่งขรึมครับแต่ถ้าหยวนปิงเหยียนครับมาเป็นฉู่เฉียวเนี่ยบุคลิกของเธอเนี่ยก็ถือว่าได้ครับเพราะว่าตัวละครฉู่เฉียวครับก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าเคร่งขรึมอยู่แล้วครับและบุคลิกของหยวนปิงเหยียนครับก็ถือว่าถ้าเป็นฉู่เฉียวเนี่ยแม้จะไม่ดีเท่าเจ้าลี่อิงครับแต่ว่าบุคลิกของเธอเนี่ยก็ถือว่าผ่านครับเพียงแต่ว่าตัวเธอเนี่ยอาจจะเป็นฉู่เฉียวที่เรียกว่าตัวสูงขึ้นมานิดนึงครับส่วนคนที่2ครับที่มีข่าวว่าจะมารับบทเป็นฉู่เฉียวเนี่ยก็คือเจ้าลู่ซือครับตัวเธอเองเนี่ยก็มีอายุ 22 ปีครับส่วนผลงานเด่นของเธอครับก็คือเรื่องหงขังรักครับแต่ว่าซีรีส์ที่คนจดจำเจ้าลู่ซือได้มากที่สุดครับก็คือเรื่องข้านี่แหละองค์หญิง3ที่ตัวเธอเองเนี่ยรับบทเป็นองค์หญิง3นั่นเองครับแล้วก็ต้องบอกครับว่าหลายคนเนี่ยก็ยังติดตาตึงใจกับเจ้าลู่ซือในบทของนางเอกสาย comedy มากกว่าครับเพราะซีรีส์ที่เธอเล่นมาแต่ละเรื่องครับไม่มีบทไหนครับที่ตัวเธอเองเนี่ยเครียดสักเรื่องเลยพูดง่ายๆครับถ้าว่าเจ้าลู่ซือเนี่ยโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะทันทีครับแต่ถ้าเจ้าลู่ซือครับมาเป็นฉู่เฉียวเนี่ยถ้าตัวเธอเองครับถือกระบี่ยืนนิ่งๆเนี่ยตัวเธอเนี่ยก็คล้ายๆฉู่เฉียวอยู่เหมือนกันถ้าเทียบเรื่องความสูงแล้วก็โครงหน้ากับเจ้าลี่อิงแล้วเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยถ้าแต่งตัวเป็นฉู่เฉียวเนี่ยก็ใกล้เคียงกับตัวของเจ้าลี่อิงแน่นอนครับเพียงแต่ว่าหลายคนครับที่ได้ดูผลงานของเจ้าลู่ซือแล้วเนี่ยก็ยังติดในบท comedy ของเธอมากกว่าครับแล้วก็คิดว่าถ้าเจ้าลู่ซือเป็นฉู่เฉียวเนี่ยจะเป็นฉู่เฉียวเวอร์ชั่นขายขำมากกว่าแต่ถ้าคิดในแง่ดีครับคิดเล่นๆนะครับอันนี้ ถ้าเจ้าลู่ซือเนี่ยเป็นฉู่เฉียวอย่างน้อยอี้หวันเย่เนี่ยจะไม่เครียดแน่นอนครับต้องมีรอยยิ้มบ้างแหละเรื่องนี้แต่ไม่ว่าใครครับที่จะมารับบทฉู่เฉียวเนี่ยยังไงเนี่ยเราก็ต้องดูเหมือนเดิมครับเพราะหลายคนครับก็น่าจะมีความรู้สึกเดียวกันก็คือการค้างคาจากภาคแรกนั่นเองแต่สำหรับนักแสดงสาวทั้งสองคนครับไม่ว่าจะเป็นหยวนปิงเหยียนหรือว่าเจ้าลู่ซือเนี่ยไม่ว่าใครครับจะมารับบทฉู่เฉียวเนี่ยเชื่อว่าทีมงานเนี่ยก็คงเรียกว่าคิดแล้วก็ไต่ตองมาอย่างดีแล้วครับว่าใครเนี่ยเหมาะที่จะเป็นฉู่เฉียวคนใหม่และแน่นอนครับเราก็อยากรู้แล้วว่าระหว่างหยวนปิงเหยียนกับเจ้าลู่ซือเนี่ยใครเหมาะที่จะเป็นฉู่เฉียวมากกว่ากันถ้ายังไงเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยครับแต่สำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจกับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนให้กับช่องของเราครับก็สามารถร่วม donate กับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ